มาครับเราจะมาเอา Evo ซิดเนี่ย มาลงแชมเปี้ยนลีกในด่านโลกกันนะครับโอ้โห และ เออว่ายังไม่ให้ดูเลยว่าเราใช้อะไรนะ <laughs> เฮ้ยเราเชื่อมต่อล้มเหลวก่อนเลยไง ไม่ใช่แล้วเฮ้ยได้อยู่ปะ Evo ผีเสื้อโอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่นะครับของที่เรามาใช้ เป็นสายวิกปะ
ได้เล่นเป็นเมืองที่สอง
ดูไม่ ดูไม่ทันนะครับแต่ผมเน้นวิกอยู่แล้วนะ มาครับ เอ่อ โอ้โหเราได้เริ่มที่หลัง เอาเราไปเกาะล้างก่อนเลยหนึ่งครับเฮ้ยอืมไม่ออก สิบสิบ โอ้โห สิบแม่งออกสิบสองเพื่ออะไรวะเนี่ย ทีหนึ่งดิทีหนึ่งดิเออเบอร์สอง
สอง ตาฉันแล้ว
เอาแม่งแล้วไม่ไปไหนด้วย โอ้ โอ้ย เหลือเชื่อเลยฮะ
สิบสอง
เฮ้ยแล้วมันออกมาเบิ้ลสิบสอง
เสี่ยงดวง
โดนมันอะ โอ้โหแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม
ตาฉันแล้วเมืองที่ต้องการได้เลย
อ่ะ โอ้
สิบสอง
เอาแล้วมันคอยมาหลังอีก เอา warp
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้เอาอันนี้ที่ warp มานะครับ เพราะว่ามันชอบสร้างตรงเกาะล้าง
สอง
แม่งวิกไม่ได้แน่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วยครับ อืมต้องเอา โดนก๊อปปี้มาว่ะ
ห้า
อืม อย่างน้อยเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โหแล้วดูแม่งครับ แม่งสร้างแลนด์มาร์ครัวๆโอ้ถ้าเอาโดนก๊อปปี้มานี่คือแบบ ไม่ไม่อย่างนี้แน่นอนครับ
สิบสอง ตาฉันแล้ว
ที่เอาโดนก๊อปปี้มา อ่ะโดดตรงนี้แหละแม่งเอ้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไป โอ้กะจะเบิ้ลก็ไม่ได้เบิ้ลอีกนะครับ อืม
สิบสอง
ถ้ามีโดนก๊อปปี้นะผมว่าอีกฝั่งหนึ่งคือแบบไม่ได้สร้างแลนด์มาร์คขนาดนี้หรอก เดนไม่ได้เอามา อืมไปอีกแล้วนะครับ
นด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ่า สิบเอ็ดแล้วกัน
สิบเอ็ด
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
จะวิกแล้วนะครับ แล้วมันไปไหนดีวะเนี่ย สิบเหรอ อ่าไปสองก็ได้วะ
สอง เสี่ยงดวง
อ่าไม่รู้จะไปไหนอีกแล้วนะครับ ไปสิบสองแม่งแหละ
สิบสอง
อืม อ่า ไปไหนดีเหรอตรงนี้ละกันนะครับ
เลือกเมืองได้เลย
อืม ต้องเอาโดรนก๊อปปี้วะ
สิบสอง
เอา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 โอ้โหแม่งวาร์ปอีกโอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วมันเป็นเมืองมันเป็นโลกอะครับ คือเกาะร้างเนี่ยคือแบบมันมีหลุมดำอะ ไม่เงย
สิบสอง
จะวิกก็วิกไม่ได้ครับ
มาร์ค
อืมดู แม่งสร้างตรงนั้นอีกนะครับ
เก้า
คือมันจะวิกเราแล้วนั่นน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะวิกเราแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
หก โอ้ยแล้วไปเบิ้ลอะไรแปดแล้ว มันวิกผมนะน่ะ
สิบ
โอ้ไม่ได้ครับต้องเอาโดรนก๊อปปี้มา
สิบสอง
ไงต้องเอาโดรนก๊อปปี้มาครับไม่ไม่งั้นมัน คือ โดรนก๊อปปี้ดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยโดรนก๊อปปี้เนาะเราไม่ได้เอามาแล้วมันก็
มาร์ค ตาฉันแล้ว
ตัวมันก็ไม่ได้อะไรมากอะ แค่แค่เราไม่ได้ อืม
สิบสอง
แม่งเอ้ยต้องไปเอามาครับเรียบร้อยเลย มาแม่งไปเปลี่ยนโดรนก๊อปปี้มาเลยครับ ต้อง ต้องใช้จริงๆว่ะ แม่งไม่ใช้แม่งเล่นยาก ใช้แน่นอนครับยังไงก็ต้องใช้ครับโดนก๊อปปี้
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
นี่ไงไนกี้โอ้โหมันต้องใช้มันต้องมีครับยุคนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ต้องมีแน่นอน มา บัตรเชิญนู่นนี่นั่นนะครับ จะให้ผมเล่นคนสองอีกแล้ว
สิบสอง
อืมเบิร์นสิบสองเอาเลือกพื้นที่ไป คือมันจะวิกอีกแล้วเหรอวะ
สิบสอง
มันจะเอาเล่นคูณอีกแล้วเหรอ จะคูณห้าอีกแล้วนะ
สิบสอง
อืมแล้วมีออกเกาะด้วย
สี่
เอออยู่แค่นั้นแหละเพื่อน
ดวง
ติบหน่อยโอ้โหแม่งถอยหน้าถอยหลังก็ไม่ออกนะครับ
สิบ
ไม่เป็นไร เบิ้ลได้เสมอ มาดิ ลงเลยดิ
ตาฉันแล้ว
ไปดิเอาดิ นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าตรงนี้ละกันครับ
ตาฉันแล้ว
ไปสิบสอง
สิบสองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มาตรงนี้เลยไง ออกหน่อยเออ แม่งเอ้ยไปไหนดีวะ ยกเลิกไม่ไปดีกว่า ไม่ไปนะครับ ตอนแรกกะจะกลับไปจุดสตาร์ทนะ
สิบ
แต่ว่าเหมือนมันเสี่ยงเกินไปครับอยู่ตรงนี้น่าจะดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เออมันต้องมีโดนก๊อปปี้อย่างนั้นแหละเพื่อน
สอง
เอาแล้วมันก็ไปลงตรงดาบอีก เรายังมีเวลาวิกนะครับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ไม่ใช้อย่าติดนะเว้ยเอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายมีปะวะ อืมทำลายการนางฟ้า ไม่มีด้วยชิบหายแล้วครับต้องบอกอย่างนั้นก่อน
ไม่นะ
อย่าติดนะเว้ยเออเหลือ หนึ่ง เอ็ม ก็ยังดีครับ
ห้า
โอ้ยแม่งไปข้างหลังอีกแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
โอ้เจอปะวะ
ไม่นะ
มันเดิน เรียบร้อยครับแม่งยังไม่ไหวเลยซิดอะ ของมันนี่นี่วะ
เกือบชนะแล้วเชียว
อืม